ส่งสารถึงพลายแสบ จ.ตราด พรุ่งนี้มีกำหนดฉีดกระตุ้นวัคซีนให้พลายแสบแล้วนะครับ หลังจากที่เขาหายแล้วก็ต้องเข้าสู่โหมดป้องกันบาดทะยักครับ ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเจอพลายแสบไหมครับ
มันเยอะไป เอาสักทีเดียวพอ
พลายแสบครับ ถ้าพรุ่งนี้แน่จริงเนี่ยออกมานะ อย่าหลบอย่าแอบ อย่าทำตัวอ่อนๆล่ะ หมอไปดี แค่เขาจะไปฉีดยาเอง ที่ผ่านมาพฤติกรรมของโขลงนี้เนี่ย แค่ได้ยินว่าหมอมา อย่าหวังครับว่าจะเจอ ส่วนพลายหงส์เนี่ยยังไม่รอดหรอกนะครับ อย่าเพิ่งดีใจ ขอให้เจอเถอะ งานนี้หงส์มีสิทธิ์ปีกหักอีกครั้งแน่นอนเหมือนกันครับ อย่าหลบนะครับทั้งคู่เลย ส่วนพี่ๆเจ้าหน้าที่และจิตอาสาขอบคุณนะครับ ที่ช่วยกันดูแลเขาอย่างดีครับ